น้องอิ๋งกลับมาศาลแม่ฮันนี่อีกครั้ง ครั้งนี้ปังไม่ไหวเพราะว่า ได้ร้องเพลงฟีสกับ แม่จินตลาภูลาภซึ่งมันเป็นอะไรที่สุดยอดใครดูแล้วขนลุกใครขนลุกเม้นมาหน่อยดิ <laughs> โอ้โห วันนี้นะรอดูลุ้นว่าลูกสาวจะล้วงไหไหม ผลสุดท้ายไม่ล้วงนะครับให้บอสโจล้วงบอสโจล้วงได้อะไร สองหกสี่ พรุ่งนี้ออกแล้วนะฝากไว้ <laughs> บอสโจล้วงได้สองหกสี่นะครับแม่หน่อยล้วงได้อะไร
ครับพี่น้องครับสี่ครับ สี่แล้วครับ สี่แล้วครับเอ๊ะแล้วแหละ ศูนย์นะครับศูนย์นะครับ
เออมันมีสองตัวสามตัว
เออ สี่ศูนย์สองนะครับผม สี่ศูนย์สอง สี่ศูนย์สอง พ่อโจได้สองสี่ สองหกสี่ สองตัวห้าครับ สองครับนี่สาธุ
สี่ศูนย์สอง ไม่หน่อยนะครับไม่หน่อยกับ ห้าสอง ไปวัดดวงเอาดวงใครดวงมันนะครับแต่ที่จะบอกว่าลูกสาวสุดยอดก็คือลูกสาวได้กลับมาไหว้ศาลแม่นี่ อีกครั้งหนึ่งในรอบหลายเดือน เพราะว่าน้องตอนที่ปังอ่ะ ปังสุดๆมาไหว้ศาลแม่ฮันนี่ครั้งที่สองคนดูไลฟ์สด หนึ่งแสนสี่หมื่นคนดู เป็นอะไรที่ มีคนดูและคนที่มาที่ศาลแม่นี่เยอะสุด นะเยอะสุดตั้งแต่ตั้งศาลแม่นี่มาแล้วก็ ช่วงครั้งที่สองนั้นน้องแต่งตัวแบบสุดๆอ่ะ ถึงบอกว่าเพลงเนี้ย อาอาจจะ ฟิกมาเลยแม่จินอาจจะฟิกมาเลยให้ถ่ายที่ศาลแม่นี่และบวงสรวงศาลแม่นี่วันนี้แม่แม่จินก็ ไหว้แล้วก็ถวายเพลงถวายชุดนะร้องเพลง ต่อหน้าศาลแม่นี่ด้วยก็โอ้โหขนลุก ลุงดูแล้วขนลุกรู้สึกแบบ อุ้ย เพลงนี้อาจจะ หนึ่งมาแรงไม่ต้องพูดถึงมาแน่นอนนะ เอฟ ซี ของน้องอิง เอฟ ซี ของแม่จินนี่แชร์กระหน่ำแต่น้องของน้องอิงนี่แชร์ระเบิดเถิดเทิงมาแน่หนึ่งมาแรงส่วน จะ ไปได้ไกลขนาดไหนไม่รู้บอกไม่ได้นะครับแต่ที่แน่ๆบอกได้คือลูกสาวปังแน่ปังไม่หยุดเพราะว่า ลูกสาวนับถือศาลแม่นี่มากมากมากเลยนะ ลูกสาวนับถือแม่นี่มากมากเลย มากราบไหว้ตั้งแต่ยังไม่ดังจนดัง เป็นระเบิดเถิดเทิงขนาดนี้นะดังข้ามประเทศดังโอ้โห ลูกสาวก็ยังเป็นคนนอบน้อมเคอะเขินเหมือนเดิมนะ ยืนคู่กับแม่จินก็ยังเขินอายยังเขาเรียก ยังไม่จัดจ้านเหมือนกับคนทั่วๆไปเป็นยังเป็นธรรมชาติของน้องอยู่อะ เขินเขินเคอะเคอะยังเหนียมเหนียมยัง บอกไม่ถูกบอกกันว่าเป็นธรรมชาติประมาณนั้นอ่ะใครเห็นด้วยก็ลุงเม้นมา <laughs> แต่งวดนี้มีแววว่าจะได้ตังค์นะงวดที่แล้วใครปังไม่ปังก็ไม่รู้ <laughs> ก็มีคนปังบ้างไม่ปังบ้างนะครับแต่พอการงวดที่แล้วหมดตูดเมื่อการบอก <laughs> งวดนี้ไม่ได้หมด งวดนี้นะกลัวไปเพราะการไม่ได้มานะวันนี้เพราะการเพราะมันห่างกันหลายกิโลอยู่จาก ศาลแม่นี่ไปงาน ก็ต้องไปเตรียมทางโน้นแทนที่จะมาทางนี้ก็สุดยอดสุดยอดลูกสาวสวยมาในชุดนกยูงนะแล้วก็มีการลำต่อหน้าศาลแม่นี่อุ้ยเปิดเพลงนะเพลงนี้มาแน่มาแน่ดูจะปังดังแน่นะครับแต่ลูกสาวเราเนี่ย เป็นอะไรที่ชั่วโมงนี้นะต้องบอกเลยว่า หาตัวจับยากในเรื่อง ความปังความดังเป็นหมอลำโซเชียลอ่ะก็คิดดูเอาวงสาวน้อยมีข่าวเรื่อง อ่าถูกว่านะครับ ทีวีข่าวดังหลายช่องเอาไปลงจนโอ้ยจนกระแสมันตีไปอ่ะแล้ว คนออกมากล่าวขอโทษเนี่ยเขาก็ตีเข้าไปในนั้นอีกเขาเรียกกระแสตีกลับเข้าไปหาคน กล่าวขอโทษว่าขอโทษไม่จริงใจลาออกได้แล้วในคอมเมนต์เยอะแยะมากมายไปดูช่องข่าวดังๆแล้วกัน นะที่เอาข่าวเรื่องนี้มาทำก็คนยังดูคลิปหนึ่งเป็นแสนๆวิวเหมือนกัน อะไรมันจะสุดยอดขนาดนั้นข่าววงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย แต่ข่าวลูกสาวเรานี่ก็สุดยอดกว่านะครับใครจะตีกับใครใครจะขอโทษอะไรไม่รู้รู้อย่างเดียวว่าร้องเพลงพัฒนา นะพัฒนา พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องแล้วก็ ต้องสุดต้องดีด้วยเมื่อวานร้องเพลงเป็นไงเจ๋งไม่เจ๋งอ่ะซัดไปหกชั่วโมง <laughs> สุดยาก ยากจริงแต่น้องสู้ไม่ถอยอ่ะสู้ไม่ถอย สุดแม่ใครใครคิดว่าสุดเอาเม้นมา แล้วน้องนี่ ตอนนี้นะครับถึงเวลาพักผ่อนแบบเต็มที่ไม่เล่นโซเชียลเลยอ่ะ ไม่เห็นใน TikTok ไม่เห็นในเฟซส่วนตัวน้อยมากเฟซส่วนตัวก็โพสต์แต่ส่งงานนะอาจจะมีคนอื่นโพสต์ให้ น้องไม่ได้ดูไม่ได้ดูเยอะแยะมากมายแน่นอนช่วงนี้อยู่กับงานงานงานอยู่กับซ้อมเพลงอ่ะเอาโทรศัพท์มาคือซ้อมเพลงอย่างเดียว กลับไปบ้านก็เล่นกับโดโด้เล่นกับ อะไรนะดุกดิกอ่ะ แล้วก็ดูบ้านบ้านก็สวย ยิ่งดูยิ่งประทับใจ ใครไปวัดบางปิ้งเม้นมาให้ลุงดูหน่อยที่ใกล้ๆลุงเนี่ยเดี๋ยวไปเจอกันวันที่ยี่สิบเนี่ย <laughs> วัดบางปิ้งนะครับสมุทรสาคร งานสทจันเนาะสทจัน คราวที่แล้วก็ไปคราวนี้ลุงจะไปจะเอา โปสเตอร์เหรอเขาเรียกอะไรนะนามบัตรที่ร่วมงานเมื่อวันที่สิบสองว่าจะไปให้เซ็นคราวที่แล้วยังติดธุระแต่คราวนี้ จังหวะได้คงจะต้องไปให้น้องเซ็นที่นั่นพร้อมกับเสื้อนะ เพื่อที่จะมาเป็นของที่ระลึกแจกในช่องนี่แหละสุ่มแจกไปในช่องนี่แหละ <laughs> ขอบคุณคนติดตามคนกดไลค์กดแชร์ในช่องบ้านทุ่งคาเฟ่เล็บลุงอ้วนชวนคุย เดี๋ยวจะเอามาสุ่มแจกนะครับสุ่มแจกคอมเมนต์มาคอมเมนต์ไหนถูกใจแล้วก็จะสุ่มแจกให้นะครับมีสิบใบก็จะเก็บไว้สักห้าใบแจกสักห้าใบเนาะ แจกสักห้าใบแล้วจะบอกวิธีการให้นี่เราโอ้โหเป็นไงเพลง ทีแรกลุงไม่เข้าใจว่า ส่างบ่อ อะไรนะ ส่างบ่อ น้องฮักอะไรนะส่างบ่อสมน้องที่น้องฮัก ช่างไม่สมกับที่น้องรักเออพูดเป็นภาษาไทยใช่ไหม <laughs> ส่างบ่สม เออช่างไม่สมกับที่น้องรักคือเป็นเจ้าชู้รักทำโน้นทำนี้อะไรบอสโจแสดงก็โอเคอยู่เจอพระเอกวัดจะชกหน้านะ <laughs> เป็นอะไรที่โอ้โหบอสโจลงทุนแสดงเองเลยนะครับงานนี้ คงจะเต็มที่นะฮะบอสโจให้เกียรติแม่จินมาก เพลงฟิตแล้วก็แสดงเองเอา เอ่อเขาเรียกอะไรอะ ดาราหรือเอานักแสดงในทีมมาเล่น เอ็ม วี ทั้งหมดเลยสุดยอดมากนะครับสุดยอดมาก งานนี้ต้องยกให้บอสโจแล้วก็ยกเครดิตให้ ลูกสาวนะโอ้โหร้องเพลง หกเจ็ด ชั่วโมงอ่ะมันไม่ปังไม่ดังช่วยกันแชร์ วันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด นี้ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับช่วยกันแชร์กดไลค์กดแชร์ให้ลูกสาวเรานะจะฟิตกับใครจะไปขึ้นช่องไหนก็ไม่เป็นไรแต่ทำให้ลูกสาวเราปังดังไปหน้าก็โอเคแล้วนะครับเป็นประวัติศาสตร์ของลูกสาวที่ได้ร้อง featuring แล้วอยู่ในซิงเกิล featuring ในโลกออนไลน์หนึ่งชุดนั่นก็คือเพลงนี้นะครับ ส่างบ่สมน้องฮักช่างไม่สมกับที่น้องรักเลย ประมาณนั้น <laughs> โอเคคลิปนี้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย